เอาละได้เวลาเข้าห้องลับห้องที่สี่กันแล้ว ห้องนี้อยู่บนตึกสูงชื่อว่าสรสี่ด้านในจะมีอะไรดีๆ ไปดูพร้อมกันเลยครับ
นะคะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สรสี่นะคะ หรือว่าศูนย์เรียนโรมสี่ค่ะชั้นแปดกำลังจะ
ใช่ เรากำลังจะเข้าไปเรียนวิชา television กันนะคะ ซึ่งข้างในตอนนี้กำลังเคร่งเครียด
เคร่งเครียดมากเราเข้าไปน้องเงียบๆนะ
ใช่ค่ะ วิชานี้ก็คือมีแต่มีแต่ภาคพวกเรารุ่นพวกเราเท่านั้นเอง
เข้าเลยค่ะ
จริงจังมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำตัวไม่ถูก ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้อง อ่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะครับไม่รู้จำชื่อผิดว่าจาก เด็กดี ดอทคอม ใช่ป่ะโอเคก็ เอ่อทาง
นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศการเรียนนะคะของเอิ่มภาควิชานะคะนิเทศศาสตร์และสารนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ปีสามค่ะ
ได้เดินทัวร์คณะในฝันมาหนึ่งวันเต็มๆ ได้เห็นได้เจออะไรที่น่าสนใจเต็มไปหมด งานนี้พี่ๆเหมือนรู้ใจ จัดการเปิดโต๊ะให้น้องๆมารวมกลุ่มเมาส์กับพี่ๆทันที เมื่อทั้งแปดสาวที่มีความฝันเดียวกัน ได้โคจรมาเมาส์ในโต๊ะเดียวกัน จะเกิดอะไรขึ้นนั้น ไปดูกันเลยครับ
แต่ว่า
โอ้โห
ขอสักเรื่องเด็ดๆเลยฮะ
เอาตึกเราเลยไหมเอาตึกเราเลยไหม
โอ้ย
ขอขอสักเรื่องเด็ดๆนะฮะ
ก็ก็ไม่
เราต้องเป็นตำนานอะไรอย่างงี้แบบเล่าๆมา
อ่า
ไม่ใช่แบบว่าเห็นนู้นเห็นนี่
ก็ตึกนี้ไงที่เป็นพราหมณ์อะพราหมณ์ก่อนที่เปิดตึกเนี่ยเขามาคือตึกเนี้ยก่อนก่อนที่จะสร้างเนี่ยคือเก่าแก่เป็นตึกประมงเก่า
เก่า
คือคือประมงเนี่ยจะเป็นหนึ่งในสี่คณะที่เปิด
แรกตั้งของมหาลัย
เออ ใช่ก็เนี่ยแหละก็ พราหมณ์ท่านบอกว่าเหมือนมีสามองค์องค์หนึ่งปกปักรักษาอยู่ที่นี่ใช่ก็
ขนลุกเลยอ่ะใช่ไหม
คอยเดินเวียนไปเวียนมาอะไรเงี้ย บางทีก็แบบบางทีกล้องวงจรปิดเนี้ยแต่ว่าไม่ไม่รู้ว่าใช่ท่านหรือเปล่า ก็เห็นเป็นใสๆอ่ะเป็นเงาเลยนะใสๆที่ที่คุมตึกเนี้ยเขาเห็น
คือใช่ปกติกล้องวงจรปิดพอเขาปิดตึกแล้วเนี่ยเขามันก็จะแบบไม่มีไม่ไม่ได้ไม่ได้ทำงานใช่ไหมแต่ว่าคือพอรุ่งเช้าเนี่ยพี่เขามาเปิดตึกคือคือมันมีไฟแดงขึ้นนะคะตอนกลางคืนแล้วคือแบบกล้องมันทำงานคือมันจะจับคนนะคะถ้ามีคนเดินผ่านกล้องจะทำงานทันที
แต่เห็นเป็นแบบ
แต่คือ
ใสๆ
แต่คือตอนที่ถ่ายติดอะไม่มีไม่มีคนแต่ว่ากล้องทำงานก็เลยแบบอ้าวหมายความว่ายังไงอะไรเงี้ยแล้วก็
แต่ไม่ต้องกลัวเพราะว่าท่านมาปกปักรักษา
ใช่คือไม่ใช่ไม่ใช่ผีแบบนั้น
ใช่ท่านมาปกปัก
ปกปักคุ้มครองเราอะไร
ใช่
แล้วอย่างตอนสอบโอเน็ตอะพวกพี่เริ่มอ่านหนังสือตอนเมื่อไหร่อะคะ
อืม
พี่คือไม่รู้ว่าด้วยช่วงชีวิตตอนนั้นคือไม่รู้นะพี่ชิลมากเลยอ่ะพี่อ่านสองอาทิตย์ก่อนสอบแต่คืออย่าทำตามนะมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีคือคือพี่ก็คะแนนก็
แต่ว่านี่มีคะแนนอยู่แล้วนี่
รอดแรกรอดแรกมาอืมคือพี่ก็พี่พี่จะโดดเด่นเป็นบางวิชาคืออย่างพี่จะชอบคณิตศาสตร์เนี่ยพี่ก็จะได้เยอะหน่อยโอเน็ตพี่ก็ได้แบบเจ็ดสิบแปดสิบกว่าอะไรเงี้ยแต่แบบวิชาอื่นเนี่ยพี่ก็แบบไม่ค่อยสนใจเลยอย่างเงี้ยอันนี้คือไม่ดีนะคือพี่อ่านช้าพี่อ่านสองอาทิตย์ก่อนสอบอืมแต่ก็สามารถฮึดผ่านมาได้
พอกันอีก
มันมันแล้วแต่คนอะแต่อย่างพี่อะพี่เป็นคนไม่ฉลาดไงพี่ท่องจำหนังสือช้าใช่ปะพี่ก็เลยต้องอ่านช้าอ่านช้าอะไรเงี้ยก็คือพี่อ่านตอนนั้นนะพี่จำได้ว่าพี่อ่านตอนมหกเทอมเทอมหนึ่งเกือบเทอมสองอะแต่ว่ามันคุ้มค่านะกับการที่เราอ่านปุ๊บแล้วเราจำได้เกือบทุกตัวอักษรอะ เออแล้วก็เวลาเอามาสอบอะเฮ้ยคะแนนมันก็เออมันก็อย่างที่เราหวังอะมันแล้วแต่คนถ้าน้องรู้ตัวว่าน้องเป็นคนอ่านเร็วแล้วท่องจำเร็วได้อ่ะค่อยๆอ่านไปก็ได้แต่ถ้าเป็นคนที่อ่านช้าพี่ว่าเริ่มเลย
ต้องต้องเผื่อเวลา
อืมเริ่มตอนนี้ไม่สายเลยอ่ะ
ใช่คือเอาจริงๆแล้วเกรดมปลายกับเกรดมหาลัยมันเทียบกันไม่ได้เลยอะค่ะคือบางคนแบบ
อ่ะเอา
สี่จุดศูนย์ศูนย์ มาแต่พอเข้ามหามหาลัยหมดเนี่ยคือเหมือนกับทุกคนสตาร์ทที่ศูนย์ใหม่หมดคือการเรียนมันต่างกันอยู่แล้วอะค่ะอืมใช่อย่างอย่างของหยินนี่เข้ามาก็จบมาจากมปลายก็สามปลายๆเหมือนกันมาที่นี่เทอมแรกได้ สามจุดศูนย์
อืม
เป๊ะแล้วเราก็ไม่เคยเหมือนกันค่ะก็ก็คือตกใจเหมือนกันแต่คือก็คือเราก็เข้าใจในระดับหนึ่งที่ว่าเออการเรียนมันต่างกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มปรับตัวไป ค่ะแต่สามสามของมหาลัยนี่ถือว่าเยอะแล้ว
ใช่
ใช่ถือว่าเยอะแล้ว
แต่ว่าพอเข้ามาอย่างเงี้ยก็ประมาณสามต้นต้นสามจุดสองอะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบว่าตอนแรกก็ตกใจมากเพราะว่ากะว่าแบบเอ้ยต้องได้เกียรตินิยมระดับหนึ่งแน่ๆคือในความคิดแรกตอนที่ตอนเด็กมปลายเงี้ยแบบว่าแค่สามจุดห้าเองเดี๋ยวก็คงได้เกียรตินิยมอะไรเงี้ยพอมาปุ๊บก็แบบ
อืม
fail นิดนึงแต่ว่าคือเราก็รู้ไงว่าเหมือนกับกิจกรรมเราเยอะอะยังไงเราก็ต้องมาทำกิจกรรมคือเราใช่เราแบบไปเลือกเรียนอย่างเดียวอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเสียดายอะว่าแบบเอ้ยมันเป็นสิ่งเดียวที่แบบปีหนึ่งทำได้นะเพราะว่าให้เรามาอยู่ปีสองปีสามเราอยากไปรับน้องอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีโอกาสแล้วอะก็เลยเออตัดใจเลือกตรงนั้นมากกว่าแล้วพอเรียนไปก็คือตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปัจจุบันคือเกรดขึ้นทุกเทอม
ใช่ใช่
เฮ้ยมปลายเราเคยได้มาสามจุดเก้าเฮ้ยสามจุดเก้าหูเราเก่งเว้ยแม่งไม่ต้องอ่านก็ได้อะไรเงี้ยปรากฏว่าพอเกรดออกมา
สวยเลย
สวยเลยสองจุดแปด
สวยเลยค่ะ
สองจุด
<laughs>
จริง
แปดเออแต่ว่าคือพี่ไม่ได้โทษว่ากิจกรรมมันทำให้เราได้เกรดตกนะแต่เพราะโทษที่ตัวพี่เองเพราะว่าพี่คิดว่าเฮ้ยเรียนมหาลัยแล้วมันชิวๆเออเราคิดว่าเราทำได้
ถ้าเราคิดว่าเราได้
อืม
แต่ว่าตอนนี้พี่
ตอนนี้เท่าไหร่บอกเขาไป
จะหวังเกียรตินิยมอันดับหนึ่งแล้วจ้ะ
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะบอกไป
เกรดเยอะมากเลยค่ะตอนนี้
ใช่ก็อัพจากสองจุดแปดอ่ะเออมา
ตอนนี้ปัจจุบัน
ก็สามจุดเก้าละ
ตอนนี้สามจุดเก้า
เออได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ด้วยนะมีอยู่เทอมหนึ่งได้
สิ่งที่ภูมิใจมากที่สุดเลยสำหรับที่นี่นะคะคือความอบอุ่น จริงๆเพราะว่าสังคมที่เนี่ยมันไม่เหมือนสังคมที่ไหนจริงๆค่ะคือแบบเราอยู่กันแบบพี่น้องรักกันในรุ่นอย่างเงี้ยช่วยกันทุกอย่างคือแบบการเรียนอ่ะคือแบบโอเคความรู้เราได้อยู่แล้วไงไม่ว่าจะเรียนที่ไหนก็ได้ความรู้แต่ที่เนี่ยเราได้ทั้งมิตรภาพได้ความรู้สึกดีๆค่ะแล้วมันก็มีความผูกพันกันรักกันรุ่นพี่รุ่นน้องสี่ปีคือเรารู้จักกันทุกคนเลย ทุกคนเลยจริงๆแบบ
อืม
นั่นแหละรักกันมากค่ะ
ตะลุยคณะในฝันมาวันนี้เป็นไงบ้างครับ
รู้สึก
อ่ะเล่าให้พี่ๆเขาฟังหน่อย
ไม่ค่อยอยากเข้ามาแล้วค่ะ
หนูเปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจค่ะ
รู้สึกว่าอยากเรียนขึ้นไหม
ก็อยากเรียนขึ้นจากดูตอนที่ดูในห้องนู้นก็
วี ที อาร์ ใช่ไหม
ใช่
วี ที อาร์
ก็ตื่นเต้นดีดู แบบฟังแล้วแบบมันดูเป็นธรรมชาติแล้วแบบมันสบายแบบเป็นกันเองมากค่ะ น่าเรียน
จริงๆที่สบายนี่คือไม่ได้เตรียมอะไรเลยคือพี่ไม่ได้เตรียมอะไรให้น้องเลยนะ
ชิวๆเลยอ่ะน้องกันเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกดีอะค่ะแบบมาคุยกับพี่ๆพี่ๆน่ารักทุกคน
อันนี้คือเรื่องจริงมากค่ะ
เอาตังค์ไหมตังค์
ใต้โต๊ะใต้โต๊ะ
คือแบบน่ารักมากแล้วก็เหมือนแบบเป็นกันเองค่ะ แล้วก็แนะนำว่าวิธีการเข้าเป็นยังไงก็สนุกมาก
อยากมาเรียนไหม
อยากมาก
อ่ะน้องแอนโต
ก็ตอนแรกอะที่เข้ามาตอนตอนแรกที่พี่เขาบอกมาว่าเออเดี๋ยวจะมาคณะนี้ก็ยังคิดอยู่เลยแบบเฮ้ยต้องมาแล้วแบบพี่ต้องเครียดเครียดแบบแบบจริงจังเลย
นี่คือเครียด
โอ๊ยไม่เครียดแล้วแบบพอได้เข้าไปในคลาสก็แบบเฮ้ยพี่ฮามากตอนแรกก่อนเข้าคลาสพี่บอกว่าเฮ้ยอย่าน้องเครียดมากเลยอะก็เลยแบบเฮ้ยตายแล้วเครียดทำไงดีวะแต่แล้วเข้าไปแบบฮามากตลอดเวลาพี่พี่ฮามากชอบ
น้องขวัญ อ่ะน้องน้องพี่ก่อนน้องพี่อ่ะ
ก็ตอนแรกคืออยากเข้าเอกอิงใช่ไหมคะ
ตอนนี้ได้เปลี่ยนใจ
ใจแล้ว
ไม่อยากเข้าที่นี่แล้ว
คือในในความคิดหนูคือเอกอิงมันอาจจะแบบว่าเรียนแต่วิชาภาษาอังกฤษเน้นๆเลยหรือเปล่าเพราะว่าปกติเราจะเป็นคนที่ชอบแบบว่า เรียนแบบว่าสบายๆอย่างเงี้ยแล้วคือคณะนี้แบบเรียนสบายจริงๆแบบว่าเออเข้าไปเรียนในห้องก็ไม่น่าเบื่ออย่างที่คิดอะไรเงี้ยเออแบบว่าแล้วมันก็เรียนอังกฤษด้วยคือหนูชอบภาษาอังกฤษนะคือแบบมันอาจจะเป็นทางเลือกในสี่อันดับของหนูอีก
นี่ ดีใจจังเลย
ค่ะก็วันนี้ก็สนุกมากๆเลยแล้วก็รุ่นพี่แบบตอนแรกเห็นก็นึกว่าแบบจะโหดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่แบบที่ไหนได้แบบใจดีมากให้ความรู้แบบพวกหนูทั้งวันแบบเต็มอิ่มมากเลยค่ะทำให้อยากมาเรียนที่นี่มากขึ้นเยอะเลย
ขอให้น้องๆที่คิดอะไรก็สมปรารถนาทุกอย่างเนอะขอให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ N เนาะ
Admission
Admission Admission Admission ติดในคณะที่น้องๆต้องการ แล้วก็ภาควิชาที่น้องๆต้องการ major ที่น้องๆต้องการ แล้วก็พี่ว่าขยันเข้าไว้ตอนเนี้ยแล้วเราจะภูมิใจในอีกสี่ปีข้างหน้า
ใช่ yeah
ช่วย
yeah
ทริปตะลุยคณะในฝันครั้งนี้คุ้มค่าเกินคำบรรยายจริงๆ เพราะนอกจากจะทำให้ทั้ง ห้า สาว น้องขวัญน้องพี น้องเบล น้องกัน และน้องแนนโต ได้ใกล้ชิดคณะในฝันของตัวเองมากขึ้นแล้ว ยังเป็นการสร้างกำลังใจชั้นดีให้นึกถึงเมื่อยามที่เหนื่อยหรือท้อระหว่างทางแอดมิชชั่นอีกด้วย สุดท้ายนี้ Admission Reality ภารกิจติดยกเว็บ ต้องขอขอบคุณ อาจารย์และพี่ๆนิสิตคนเก่ง ของภาควิชานิเทศศาสตร์ และสารสนเทศศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทุกท่าน ที่มาต้อนรับและสร้างความประทับใจในครั้งนี้ด้วยนะครับ พวกเราขอสัญญาว่าจะเอากำลังใจที่ได้จากพี่ๆในวันนี้ แปรเปลี่ยนไปเป็นแรงฮึดสู้ เพื่อไปฝ่าฟัน และก้าวมาเป็นรุ่นน้องของพี่ๆให้ได้ เอาใจช่วยพวกเราด้วยนะครับ
ในว วันนี้ใครกันหนอลิขิตชีวิตของเรา ใครกันหนอที่จะเศร้าจะสุขกับเราไปทุกที ใครกันหนอสร้างอนาคต